เนี่ยก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนเนี่ยตัวรองสำหรับตัดเหล็กเนี่ยเพื่อนเพื่อนตัดเหล็กกับไฟเบอร์พวกเนี้ยครับนี่ตัดกับตัวไฟเบอร์พวกเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวรองเลย เนี่ยนะครับตัวรองที่ว่าแบบ เวลาเรารองตัวเนี้ยเวลาทำเราทำให้สูงเท่ากับไฟเบอร์ เราทำให้สูงเท่ากับนี้เราทำให้สูงเท่ากับฐานไฟเบอร์ตัวนี้เลยนี่แบบนี้เลย เนี่ยให้มันสูง ความสูงให้มันเท่ากันให้มันใกล้เคียงกัน นะครับทีนี้เวลาเราใช้งานตัวไฟเบอร์เราก็พาดเหล็กบนนี้เลย เนี่ยเราพาดเหล็กบนนี้ลาก ข้างในก็จะเป็นเหล็กที่เล็กกว่าข้างนอกก็ใหญ่กว่าให้มันหมุนได้ไปเวลาเหล็กเล็กๆเราลากมันจะหมุนอยู่นี่นะครับหรือว่าเพื่อนจะใส่ลูกปืนตรงนี้ก็ได้แต่ใครอยากทำให้หรูหรากว่านี้นะครับเนี่ยเป็นตัวรองมานี่เลยนะครับเราไม่ต้องมาเที่ยวหาเศษเหล็กเศษไม้มานั่งรองให้มันเท่านี้อยู่เราทำขึ้นมาแบบนี้ทีเดียวเลยก็วิธีทำง่ายๆแบบนี้เลยมาดู แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับหรือเพื่อนๆต้องการทำให้มันปรับขึ้นปรับลงก็ได้นะครับบางทีตรงนี้พื้นมันต่ำตรงนี้พื้นมันสูงไฟเบอร์อีกตัวนึงมันสูงมันต่ำไม่เท่ากันเพื่อนก็ปรับตรงนี้ขึ้นลงได้เลยให้มันเท่ากันนะครับก็เวลาเราตัดเหล็กเราใช้งานเราง่ายเลยไม่ต้องหาที่อะไรรองเหมือนที่บอกไว้นะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับไอเดียง่ายๆแบบนี้นะครับใครก็มาดูก็ไปทำตามได้นะครับหรือว่าใครมีวิธีการทำที่ว่า ดีกว่านี้ก็จัดเลยนะครับจัดเลยนะครับ เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ